สนับสนุนโดยยูพาร์ทเพื่อเกษตรกรไทย โดยบ่าวเอกเมืองคอน สวัสดีครับผมบ่าวเอกเมืองคอนนะครับวันนี้ไม่ได้เห็นหน้าบ่าวเอกแต่ก็ยังได้ยินเสียงครับ วันนี้จะมีเรื่องเล่าของน้องท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นเกษตรอาสาประจำอำเภอปากพนัง ไม่ใช่เป็นเกษตรอาสาอย่างเดียวนะครับ เขาเป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการเลี้ยงปลานิลและกุ้งขาวครับ การตัดสินใจที่จะนำยูพาสไปใช้ที่บ่อปลานิลและกุ้งขาวของน้องเบสคนนี้นะครับน้องเขาชื่อเบสนะครับเหตุผลเนื่องจากเกิดปัญหาในช่วงหน้าร้อนที่อากาศเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน มีปัญหา ปลานิลกุ้งขาวบ่อแบบพัฒนาครับเจอปัญหาลอยหัวและปลาตายกุ้งตายครับแต่ว่ามีบ่อหนึ่งของคุณลุงข้างๆเลี้ยงแบบธรรมชาติ โดยที่ไม่ได้ มากมายเรื่องของความรู้ แต่กุ้งกับปลาก็ไม่ตาย น้องก็เดินไปถามว่าคุณลุงมีอะไรดีคุณลุงก็ใจดีครับบอกว่าลุงใช้ตัวนี้คือยกถุงยูพาสมาให้ดูครับ น้องก็สนใจก็เลยโทรมาสอบถามและคุยกับบ่าวเอกเมืองคอนจนน้องก็ตัดสินใจว่าต้องนำไปใช้แล้วเพื่อพัฒนาให้บ่อปลานิลยูพาสที่ทำน้ำหนัก FCR ได้ดีอยู่แล้วให้ดีมากยิ่งขึ้น หลังจากใช้ไป3วันเกิดอะไรขึ้น วันนี้น้องก็ส่งบรรยากาศของบ่อปลานิลมาให้ดูครับ เพจหน้าแรกจากไลน์ที่น้องส่งมาที่บ่าวเอกเมืองคอน นั่นคือบรรยากาศยามเย็นกับปลานิลยูพาสและกุ้งขาวยูพาสครับยูคุณพาสผ่านนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเกษตรกรตัวจริงครับผู้ที่เป็นตัวอย่างได้เลยบอกว่าวันไหนว่างๆเนี่ยก็จะนำภาพรีวิวมาให้ชมก็บ่าวเอกก็รอที่จะชมเลยครับ ในส่วนของการสาธยายเพิ่มเติมมีภาพปลานิลให้เห็นบอกว่า3วันรวมวันนี้เท่าที่สังเกตได้คือ 1. ปลาจะดูร่าเริงแข็งแรง กระโดดลอยเหนือน้ำเลยครับส่วนกุ้งขาวยกยอขึ้นเหนือน้ำกระโดดแทบหมดยอเลย เอาอวนมาขึงไว้ที่ยอนะครับ ส่วนปลา ลองเอามาดมดูครับกลิ่นคาวไม่มีจริงๆเหมือนที่พี่บ่าวเอกบอกนี่ขนาดแค่3วันเองนะครับถ้ากินติดต่อกันจนจับขายรับรองเวลาต้มยำทำแกงคงไม่ต้องล้างปลาแล้วครับขอดเกล็ดเสร็จแกงได้เลยผู้ชมครับ นี่แหละครับคือเกษตรกรตัวจริงภาพที่เห็นนี่คือบ่อในยามเย็นๆบ่อปลานิลกุ้งขาวปากพนังฝั่งตะวันตกนะครับกับบ่อน้องเบสนะ ไม่ลืมด้วยนะฮะไม่ลืมที่จะนำภาพดีๆนะครับภาพของยูพาสกับบ่อปลานิลมาฝากกันด้วยนะครับและที่สำคัญครับนี่คือภาพที่พอจะเก็บภาพบรรยากาศได้ของกุ้งในยอให้ได้เห็นครับยังไม่ได้ถามว่ากุ้งเนี่ยไซส์ไหนยังไงแต่ภาพปลานิลที่ออกมาผู้ชมครับเห็นภาพปลานิลคงตอบคำถามได้นะครับว่านี่คือความสวยงามที่เกิดขึ้นผมอยากจะบอกครับว่าน้องเบสเกษตรกรอาสาประจำอำเภอปากพนัง พื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับกับการเลี้ยงปลานิลกุ้งขาวไม่ธรรมดาเลยทีเดียวติดตาม อัตราการแลกเนื้อหรือว่า FCR หรือข้อมูลต่อไปของน้องเบสกันต่อผมจะนำมาฝากต่อเนื่องเรื่อยๆขอบคุณครับจากใจบ่าวเอก เมืองคอนกูรูยูพาสครับ ประกาศ ชี้แจง หนังสือและเอกสารรับรอง ยูพาสแร่ธาตุ 4 in 1 จากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง 1. รางวัลและเอกสารรับรองจากรัฐบาล 2. ตราสัญลักษณ์รับรองจากเมืองเคียงบุก หรือเมืองอุตสาหกรรมการเกษตรและปศุสัตว์ระดับโลก 3. โรงงานผลิตมาตรฐาน ISO หรือ ISO สูงสุดถึง ISO 22000 4. โรงงานผลิตมาตรฐาน GMP 5. เอกสารอนุญาต เลขที่ 100573811/0453947 จาก EG Power Mineral สู่ประเทศไทย ด้วยเอกสารอนุญาตถูกต้องเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับสัตว์ UPAS EG และเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพืช UPAS EG จนได้รับรางวัล ผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี 2559 เราขอสัญญาว่า UPAS แร่ธาตุ 4 in 1 เรายืนเคียงข้างเกษตรกรไทย และปศุสัตว์ไทยด้วยคุณภาพคู่คุณธรรมตลอดไป